แล้วพอวันวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มาลื่นห้องน้ำแต่นั่งนะไม่ได้ล้มโดนหัว
ไม่ไม่หัวหัวไม่ได้ฟาดพื้นค่ะก็สวัสดีนะคะ
ไม่ไม่ค่ะนั่ง นั่งพัก
วันนี้นะคะดิฉันนางทุเรียนปุ่นพิทักษ์นะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม พร้อมด้วยท่านผอ.สันตินะคะผอ.กองสวัสดิการแล้วก็สุนิเนศนะคะธนิกุลนะคะสมาชิกอบต.หมู่ที่ห้านะคะวันนี้ท่านนายก วิรศักดิ์ของเรานะคะได้มอบหมายให้ทางพวกเรานะคะได้นำเตียงเอามาให้ทางคุณพ่อเนาะคุณพ่อของท่านปลัดจังหวัดของเรานี่เองนะคะของปทุมธานีของเราก็วันนี้ก็ท่านต้องการอยากได้เตียงนะคะก็เลยทางท่านนายกวิรศักดิ์ฮันดาของเราจัดมอบให้เลยนะคะบริการจัดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่คะวันนี้ท่านนายกวิรศักดิ์ฮันดาพร้อมด้วยสมาชิกมาดูแลพี่น้องเป็นยังไงบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะดีค่ะดีมากค่ะ
คุยพูดถึงท่านนายกหนูหน่อยค่ะ
ค่ะดีมากเลยค่ะขอบคุณนะคะที่บริการมาครบทุกอย่างเลยค่ะดีใจมากค่ะ <laughs> ที่ช่วยเหลือนะคะขอขอบคุณท่านนายกด้วยนะคะ
ค่ะ